สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ครับ พบกับผมเนตรนภา ดั้มซิ่งครับ คลิปนี้เป็นคลิปส่งงานครับ นี่ครับ อาจารย์ชูก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับขุดสระลูกนี้ เอาดินทอยขึ้นมาไว้บนนี้ครับ เพื่อจะปลูก พืชผักครับของ เจ้านี้ นี่ครับ ถูกใจเจ้าของแล้วครับ เจ้าของบอกว่าถูกใจมาก เดี๋ยว มีงานจะเรียกใช้บริการใหม่ครับ นี่ครับ นี่ลูกที่สองครับ ลูกที่สอง แล้วก็ ขุดร่อง เดี๋ยวเดินพาไปดูครับ ขุดร่องตาม พื้นที่ครับนี่ ขุดได้สวยครับ รอบเลยครับปลูก เขาจะปลูกพืช ผักบนนี้ครับบนคันดินที่อาจารย์ชูวางดินไว้4 เมตรนี่ครับ นี่ครับ ขุดร่องสวน สระ2 ลูกครับในพื้นที่2 ไร่ครับ นี่ครับดูการเข้าโค้งของอาจารย์ชู เข้าได้สวยมากครับ นี่ครับ ตรงนั้นเว้นไว้เป็นถนนนะครับ เว้นไว้ สระจะอยู่ฝั่งนี้ลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่ง รถแมคโครที่กำลังทำงานอยู่ลูกหนึ่งครับ แต่ก็จะไปประจบกันแบบนี้ครับ ร่องสวนก็จะไปลงที่สระเหมือนกันครับ ตอนนี้อาจารย์ชูกำลังเก็บงานนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอาจารย์ชูเก็บงานครับ เสร็จแล้วก็ย้ายเข้าบ้านเลย อันนี้ก็รถน้ำมันซิ่งเรานะครับ แจ๋วเลย ถ้าไม่ได้คันนี้ก็ยุ่งนะครับ แบกไกลครับ แบกจากนู่นนะครับบ้านนะครับ มีรถ น้ำมันซิ่งคันนี้เข้าได้อย่างเดียวครับ นี่ครับ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนฝั่งที่แล้วครับ ไปประจบกันที่ สระลูกแรกครับ ไปครับไปดูอาจารย์ชูเก็บงานกัน น่าจะก่อนเที่ยงเข้าบ้านนะครับ ได้ไปกินข้าวบ้านกรวดแน่ครับวันนี้ เย็นนี้ เนี่ยครับเหลือไม่ถึง3 เมตรครับ แต่ดินเหนียวขุดยากนิดหน่อยครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเตรียมเก็บของขึ้นรถครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมจะไปเก็บของครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเนตรนภาดั้มซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ